ทำกับข้าวแต่ละที ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มีบ้างล่ะค่ะ แต่ได้ยินคำนี้พลอยก็หายเหนื่อยเลย
อยาก
กินไข่พะโล้ฝีมือแม่อร่อยที่สุด เจ้าคุณบอกแบบนี้แม่พลอยก็ไม่รอช้าค่ะ แต่ว่าวันนี้พลอยอยากกินผัดหน่อไม้ดองหมูสามชั้น เป็นเมนูของโปรดของพลอยเลยสมัยสาวๆนะ กินบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งนี่ สามสี่ วันได้ ของโปรด แต่เอ๊ะหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ทำทานบ่อยๆล่ะ ตั้งแต่คลอดลูกร่างกายเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ แพ้หน่อไม้ พลอยกินแล้วคันแผลผ่าคลอดแล้วก็ปวดท้องทั้งวี่ทั้งวันเลย คือท้องไส้ปั่นป่วนมาก รู้นะว่าเป็นแบบนี้แต่ก็อยากกินมาค่ะ มาผัดหน่อไม้ดองกัน ได้หน่อไม้มาทำความสะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำ แล้วก็เอาไปต้มให้น้ำจนเดือด ลดความเปรี้ยว แล้วก็ทำให้เขาสะอาดขึ้นนะคะ วันนี้พลอยจะผัดกับเครื่องแกงนะคะ
คะ
เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็ตำพริกแดงจินดาและกระเทียมไปด้วย จะได้หอมๆ ผัดจนหอมคลุ้งทั่วบ้านไปเลยนะคะ เอาแบบว่าให้คนในบ้านจามฮัดชิวฮัดชิวไปเลยพลอยใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ผัดให้แบบว่าเข้ากับเครื่องแกง ขอแนะนำกระทะนิดนึงนะคะ เป็นกระทะแบรนด์ meyer เครื่องครัวคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นกระทะสแตนเลส ไม่มีสารตะกั่ว ไม่มีสารนิกเกิล ไม่มีสารแคดเมียม แล้วก็ไม่มีสารประหลอดด้วยค่ะ ใช้ยาวๆอุ่นใจสบายใจ ไม่มีสารตกค้างไปในอาหารเจือปนไปในอาหารแน่นอน จากนั้นนะคะเราจะใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้เรียบร้อย เทน้ำออกสะเด็ดน้ำนั่นแหละค่ะ มาผัดให้เข้ากัน พลอยจะยังไม่ปรุงรสใดๆทั้งนั้นนะคะ จะผัดให้หน่อไม้เนี่ยเข้ากับเครื่องแกง ถ้าคิดว่าแห้งไปเติมน้ำเปล่าได้นะคะ แต่พลอยจะไม่เอาเปียกแฉะมากนะคะ เพราะว่าจะเอาไปคลุกข้าวแห้งๆเนี่ยอร่อย ใส่ใบมะกรูดดับกลิ่นแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ ผัดไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะเนี่ย อ้อ วันนี้พลอยใส่เป็นพริกไทยอ่อนด้วยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้มาถึงขั้นตอนการปรุงค่ะ ปรุงด้วยซอสหอยนางรม ใส่รสดีนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายเล็กน้อยที่บ้านจะไม่ค่อยทานหวานค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยให้กลมกล่อมนัวๆ แล้วก็ด้วยปิดท้ายด้วยน้ำปลา ผัดให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระทะสแตนเลส meyer เนี่ยเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้แค่ไฟกลางในการผัดแค่นั้นเอง
กระทะเขากระจายความร้อนได้ทั่วถึงค่ะ
ทำให้อาหารสุกไว ใครจะใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอมไปอีกก็ได้นะคะ แต่พลอยไม่ใส่แล้ว แค่มีตัวพริกไทยอ่อนกับตัว ใบมะกรูดก็คือตอนนี้หอมมากนี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยไวมาก กินเยอะจนปวดท้องเลยล่ะค่ะวันนี้ หายากันไปอีกยาวๆ เมนูพวกหน่อไม้นานๆพลอยจะกินทีนะคะ เพราะว่ารู้ตัวเองว่ากินแล้วก็จะคันแผลผ่าแล้วก็จะปวดท้องไส้ท้องปั่นป่วนไปหมด แต่ของโปรดอะเนาะ
นาน ๆ ก็ขอกินทีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูหน่อไม้ดองหมูสามชั้น พลอยจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นให้เจ้าคุณด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกินแก้เผ็ด เน้นผักไม่เน้นเส้น ตั้งน้ำมันใส่กระทะค่ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง ใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ พลอยใช้เป็นไข่ไก่ ยียีให้ไข่แตกแบบนี้นะคะ ส่วนผักเนี่ยพลอยจะใส่แค่กะหล่ำปีซอยกับแครอทซอย ถ้าใครจะเพิ่มความหอมด้วย สามารถใส่เป็นขึ้นช่ายได้ด้วยนะคะ มันก็จะได้แบบออกแนวอีกรสนึง แต่วันนี้ขึ้นช่ายหมด เลยไม่ได้ใส่ กลิ่นจะหอมมากเลยถ้าใส่ขึ้นช่าย ใส่ผักให้เรียบร้อยแล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ พอนิ่มๆ แล้วก็มาผัดลงกระทะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวพลอยจะปรุงเลยนะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทราย พลอยใส่เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ทำให้สีสันของผัดวุ้นเส้นของเราเนี่ยน่าทาน ใช้เป็นซีอิ๊วดำเค็มก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวน้ำปลา เมนูนี้ง่ายมาก และเจ้าคุณก็ชอบทานด้วยนะคะ ได้ทั้งผักแล้วก็มีไข่ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูวุ้นเส้นผัดไข่ เน้นผักหรือว่าผักเยอะกว่าวุ้นเส้นอีกนะเนี่ย ส่วนไข่พะโล้พลอยเคยทำให้ดูไปแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ได้มาบอกวิธีทำไข่พะโล้นะ แต่ว่าวันนี้จะแค่บอกว่าทำเมนูสามอย่างในมื้อเช้าก็กินไปถึงเที่ยงเลยล่ะค่ะ ตัวไข่พะโล้พลอยไม่ได้เคี่ยวนานนะคะ คือต้มไข่แล้วก็เอาไข่ไปคลุกกับซีอิ๊วดำให้สีไข่น่ะสวย
มาดู ว้าวพะโล้ของเราก็ใช้ได้แล้ว
แล้วก็เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไป แค่นี้เอง
ต้มไข่พะโล้
อย่าลืมสามเกลอนะคะ ผัดสามเกลอก่อน
สามชั้นเพราะที่บ้านไม่ค่อยกิน
ทำกับข้าวเหนื่อยแค่ไหนแต่ได้ยินว่าลูกชอบฝีมือแม่ก็หายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ
หมูต้มหมูทอดกินแต่หมูต้มไม่ค่อยกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเราได้เติบโตนะคะ WanderFam แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เขาไม่ได้ใช้ผงพะโล้ เคี่ยวน้ำตาล ไม่ไหม้ ซีอิ๊วดำใส่นี่ลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้ว น้ำเหรอถ้าก่อนเลยเรียบร้อยเดี๋ยวมาตักมีอาหารของเราเสร็จเรียบร้อยมีอะไรบ้างให้ดูแกงหน่อไม้ไอ้ผัดหน่อไม้นะคะผัดหน่อไม้ไข่พะโล้อุ้ยน่าทานไหมไข่พะโล้ดูไข่พะโล้แม่พลอยค่ะคุณคุณตักเลยป๊าป๊าตักเลยให้ดูแบบ กินข้าวกันนะคะเด็กๆ
แม่ นี่มันไม่ใช่ช้อนกลาง นี่มันส้อมสส้อมกลาง
อันนี้มันกลัวแม่กลัวมันเสียมันก็กลัวมันเสีย
เฮ้ยแม่แม่ อันอยู่บ้าง
อัดดู
เปลี่ยนไหมฮะ เปลี่ยนไหม